สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมดกันมาดคุณครูไปเยี่ยมบ้านนักเรียนเจอเจ้าถิ่นรับน้องจนเก็บทรงไม่อยู่เข้าสู่เทศกาลเยี่ยมบ้านนักเรียนกันแล้วคุณครูหลายๆคนก็ได้ถ่ายคลิปน่ารักน่ารักขณะไปเยี่ยมบ้านนักเรียนซึ่งแน่นอนว่าแต่ละบ้านก็ต้องพบเจอกับเรื่องราวแตกต่างกันไปบางบ้านอาจจะเรียบร้อยราบรื่นดีแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่คุณครูคนนี้เพราะดันเจอเจ้าถิ่นรับน้องอย่างหนักทำเอาร้องลั่นเก็บทรงไม่อยู่กันเลยทีเดียวโดยคุณครูได้โพสต์คลิปครูเยี่ยมบ้านนักเรียนผ่านทาง TikTok เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาขณะไปเยี่ยมบ้านนักเรียนที่ชื่อปอยคุณครูก็เจอวัยรุ่นเจ้าถิ่นต้อนรับอย่างอบอุ่นมั้งซึ่งก็คือฝูงหมาที่นักเรียนเลี้ยงไว้นั่นเองและนักเรียนตัวน้อยก็พูดประโยคสุดฮิตของเจ้าของหมาว่ามันไม่กัดค่ะครูแต่ภาพที่เห็นไม่เป็นอย่างนั้นเพราะหมาฝูงที่นักเรียนเลี้ยงไว้มารุมเห่าคุณครูท่าทางมันจะเอาจริงเสียด้วยครูถึงกับหลุดร้องลั่นนักเรียนตัวน้อยก็ช่วยห้ามไปทั้งเสียงหัวเราะบอกเลยหมดการมาดคุณครูที่สั่งสมมาจนคุณครูเองก็ยังหลุดปากพูดออกไปเลยว่าหมดกันโดยคุณครูก็ได้โพสต์คลิปพร้อมคำบรรยายสั้นๆแต่เมื่ออ่านพร้อมดูคลิปบอกเลยว่าขำลั่นแน่ๆซึ่งคุณครูก็ได้โพสต์ว่าปอยมันไม่กัดอะไรละปอยด้านชาวเน็ตแห่คอมเมนต์คลิปสุดฮาปนน่ารักนี้กันเป็นจำนวนมากอาทิเช่นนอนสู้เพื่อครูมากกว่าปอยอีกฮ่าฮ่าฮ่าอีกท่านบอกว่าฮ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 ่าวิธีครูสาวเยี่ยมบ้านอีกท่านบอกว่าปอยช่วยครูก่อนปอยอีกท่านบอกว่ามันไม่กัดหนูแต่มันจะกัดครูค่ะอีกท่านบอกว่าครูจะโดนสวบแล้วลูกเป็นต้น
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณครับ